สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พามาดูทีมงานรถบรรทุกสายบุญนะคะ ตอนนี้ขบวนกำลังเริ่มแห่กันมาแล้วค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ แดดร้อนมาก มีรถแห่ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาร้องด้วยหรือเปล่า พิกัดก็อยู่อำเภอขุขันธ์นะคะ
M C Pen and Team Mister Red on the mix.
ตอนนี้วุ้นอยู่ในร่มไม่มีร่มเลยเนี่ยมีร่มต้นยูคานะคะ มีร่มอันเดียวตีเล็กเอาไปแล้ววุ้นก็ต้องอยู่ตรงตามร่มไม้ก่อน ถิ่นนี้เป็นถิ่นของเขานะคะ ถิ่นรถอีแตนนะคะ แดดร้อนมาก ดูวุ้นแต่งตัวใส่กระโปรงนะคะ ก็เลยมันจะลำบากนิดนึง
Welcome to Mister Pen and M C Pen and Team Mister Red on the mix.
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงรอทีมงานจากหลายๆที่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูป้ายรถแห่ร้านเที่ยงตรงอะไรนี่ นาฬิกาอำเภอขุขันธ์ไม่เคยได้ยินนะ เนี่ยมารอฟังกันว่าเสียงจะระหึ่มขนาดไหน เพราะว่าวุ้นก็ไม่เคยได้ยิน ตอนนี้ทีมงานกำลังมา เดี๋ยววุ้นจะปิดคลิปไปก่อนเนาะเพราะว่า แดดมันร้อนพี่น้อง แดดร้อนแห้ง วุ้นบ่มีโฮมเลย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเขาเดินขบวนเนาะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการกำลังจัดขบวนนะคะ ไว้มาต่อคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันส์สวัสดีค่ะ